อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้าสี่สิบที่ไทเปนะครับ วันนี้ ตั้งใจจะไปเที่ยวที่ Sun Moon Lake นะครับ ทะเลสาบสุริยันจันทรา วันนี้ก็อาจจะ ตื่นเช้าหน่อยนะครับเอาจริง นอนหัวค่ำด้วยเมื่อวานนอนตั้งแต่สี่ทุ่มอ่ะ ก็คือ เลยตื่นเช้าได้เลย นอนต่อไม่ไหวแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็ค่อยๆ เดินไปชิวๆ ผมไม่รู้นะว่ารถไฟของ ไต้หวันเปิดกี่โมง แต่ผมว่าน่าจะแถวๆหกโมงเดี๋ยวละมั้ง เดี๋ยวเราอาจจะได้ไปเที่ยวเช้าสุดเลยก็ได้
三百万，请定。这是
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีรถไฟไทจงเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังจะออกเดินทางเพื่อไป ทะเลสาบ Sun Moon Lake นะครับ อันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะตั้งแต่เช้า ก็ แวะซื้ออะไรกันหน่อยก่อนละกัน สิบสาม โอเค โอเค พอดีที่ปุ่มมันไม่มีให้กดไง หมายถึงที่ตู้มันไม่มีปุ่มให้กดไง เราต้องกดที่หมายเลขตรงนี้เอา ตะกี้ผมอยู่ Family Mart อะตรง สถานีรถไฟอะผมเจอไอ้นี่ นมรสมะละกอ ผมไม่เคยกินอะ ที่บ้านเราไม่น่ามีขายมั้ง เอาจริงผมไม่ชอบกินมะละกอนะ แต่ว่า มัน ได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นก็อยากลองกินไง ตอนนี้อะอยู่ที่ไทจงอะรู้สึกว่า อากาศ ฟ้าจะเปิดกว่าเมื่อวานนะ เพราะว่าเท่าที่ดูอ่ะ มันเหมือน ฝนไม่น่าจะตก ไม่น่าจะนะ แต่ก็มีโอกาสแหละ ดูสิ ก็หวังว่า วันนี้ที่ทะเลสาบ สุริยันจันทราเนี่ย Sun Moon Lake เนี่ย เราจะได้เที่ยวแบบ ไม่มีฝนนะ เพราะว่า ถ้าเที่ยวในเมืองฝนตกมันยังหลบเข้าอาคารได้ไง แต่ถ้ามาเที่ยวแบบธรรมชาติแล้วฝนตกนี่มันหนังหนังเศร้าอ่ะ ไม่อยากให้เหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นเลยนะ เดี๋ยวลองมา ชิมสิ ไม่ค่อยมีกลิ่นของ มะละกอสุกเท่าไหร่เลย อืม เอาจริงผมเป็นคนไม่ชอบมะละกอนะ แต่มันไม่ค่อยมีกลิ่น ของมะละกอเท่าไหร่ ผมโอเคอะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ทะเลสาบสุริยันจันทราแล้วนะ แต่มีเรื่องก่อนอื่นมีเรื่องจะสารภาพก็คือจริงๆอ่ะผมต้องถึงที่นี่ตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วแล้ว คือตอนออกจากสถานีรถไฟไทจงอ่ะ ผมเดินออกจากสถานีมาเลย ออกมาด้านข้าง ผมก็นึกว่าเป็นที่รอรถบัสใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะมันเป็นที่ที่ คนที่เอารถมามารับกัน ก็คือ ที่รอรถบัสอะรถประจำทางอะมันอยู่ชั้นล่าง เออ ผมไม่รู้เรื่องไง ผมก็ไปรอ เอ๊ะทำไมรถไม่มาสักทีพลาดไปสองคัน สุดท้ายมารู้ว่า มันต้องลงไปชั้นล่าง ก็กลายเป็นว่า เอ้า เสียเวลาฟรีไปหนึ่งชั่วโมงอ่ะ ก็เลย มาถึงตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดห้าสิบ จริงๆอ่ะควรจะมาถึงตั้งแต่ สิบห้าศูนย์ แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าวันนี้เราตื่นเช้าถือว่า มีเวลา ให้พลาดได้นะ ถ้าเคยตื่นสายนี่คงแย่เลย อันนี้ เรามาอยู่อะไรสักอย่างที่มันเรียกว่าซ่วงกวง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ว่า มันเป็นจุด stop อันหนึ่งของ อ่า เรือที่เรานั่งมานะครับ มัน ประมาณนี้แหละ ทะเลสาบซันมูนเล็ก น้ำมันเขียวมากเลยนะ แปลกมากเลย คือปกติอ่ะผมคิดว่า อ่า น้ำมัน ไม่ควรจะสีเขียวอย่างนี้ มันเขียวเหมือนทะเลอ่ะ ทะเลไม่ใช่ทะเลอ่าวไทยเลยนะ ทะเลอันดามันอ่ะ เออ ก็แปลกดีอ่ะ ใครจะมาเที่ยวแบบนี้รบกวนมาก่อนอายุ สี่สิบ นะครับ ไม่งั้นมันจะฝืนสังขารนิดนึง
可以去看一下那个白色挂包的姑娘漂不漂亮。
的，哦，需要吗？给你这样，谢谢，拜拜，有拿啊，谢谢，谢谢。
And how, how much cost if I go one round?
So it goes um it goes up all the way to the Aboriginal uh village.
Uh-huh. Uh-huh. ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท่าเรืออีตาเต่าแล้วนะครับผม ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะ ท่าเรือนี้ก็จะคึกคืนหน่อยนะ มันจะมีร้านรวงอะไรเยอะแยะเลย แล้วก็เนี่ยคนลงเรือมาแถวนี้เห็นไหม แล้วก็มีที่ให้คนพายเรือนั่งเรือคายักด้วย แต่ว่านั่นไม่ใช่จุดประสงค์ที่ผมจะมา ผมจะมาลองไอ้ขึ้นกระเช้าตรงนู้นอ่ะ ไม่รู้มองเห็นป่ะนะ เพราะว่าเลนส์มันวายไง อะไรที่มันอยู่ไกลมันจะยิ่งไกลขึ้นไปอีก อ่า ก็โอเคอะตะกี้เจอคนสิงคโปร์ด้วย เออเขาอาสาจะขับรถไปส่งด้วยนะครับ แต่เกรงใจไง เพิ่งเจอกันจะให้ขับรถไปส่งก็กระไรอยู่เท่านั้นแหละ ตอนนี้มีเวลา โอ้ยตอนนี้เพิ่งบ่ายสองสิบเอ็ดเอง มีเวลาเที่ยวอีกพอสมควรเลย แต่ว่าผมจะต้องกลับไปขึ้นรถบัสตอนห้าเอ่อสี่โมงครึ่งแล้วกัน เพราะฉะนั้นสี่โมงผมต้องกลับมาตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเรานั่งรถบัสมาไง ผมไม่แน่ใจว่าบัสมันหมดกี่โมงอะไรยังไง เพราะฉะนั้นเรามาต่างที่เราก็ต้องไปถึงก่อนเวลาใช่ไหม หวังว่าข้างบนมันคงจะมีอะไรดีๆนะ สวยๆ แต่ว่าเอาจริงนะเที่ยวที่มาเท่านี้เราก็ได้เห็น Sun Moon Lake อ่ะ เออ มันสวยจริงแล้วมันก็มีอะไรเขียวๆเยอะ หมายถึงทะเลอ่ะเป็นสีเขียว ไม่ใช่ทะเล ทะเลสาบเป็นสีเขียวนะครับ จริงๆอ่ะ คนสิงคโปร์ที่ผมคุยด้วยเมื่อกี้เขาบอกว่ามันมีเส้นทางเดินเขาด้วยนะ เออ ผมว่ามันน่าจะ epic ดีอ่ะ แต่ว่าไม่ใช่ทางของผมหรอกเดินเขาอ่ะ เดินแค่ขึ้นบันได หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร เมื่อกี้ผมยังปวดเข่าเลย ขึ้นเขาคงไม่ไหว
你这这两个你感觉拢你家想看觅？
ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน cable car นะครับของ Sun Moon Lake นะ ก็จะเร็วกว่าที่ผมคิดนะ เสียไป สามร้อยแปดสิบ อ่านะครับ ประมาณ สามร้อยแปดสิบ แต่ไม่ใช่ สามร้อยแปดสิบ บาท สามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ โอเคเลย มาชมวิวด้วยกันครับ ถ้ายืนมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่า แต่จริงๆไม่น่าเป็นหรอกมั้ง เพราะว่า ตู้อื่นมีคน นั่งตั้งหกเจ็ดคนก็หกคนก็ยังไปได้เลยเนาะ โอเค ข้างหลังผมเป็นไงมั่ง เออ นี่ไง ลงมากันละ ฮิ โอ้โห ยังยังมีไปต่อนะ ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ก็คือเราขึ้นมาสูงสุดแล้วใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็จะ ลงมาระหว่างหุบเขาแล้ว เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูวิวกัน นี่เป็นไง เนี่ยครับ โอ้แล้วแบบ หุบเขาสูงอ่ะ แล้วทำไมมันสโลวะ มันสโลในตรงนี้เนี่ย นี่ ตรงปลายทางของไอ้โรปเวย์อ่ะ มันเป็นสวนสนุกครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อตั๋วสวนสนุกมา เพราะว่า หนึ่งคือไม่มีเวลาเล่นอ่ะ สองก็คือมัน เก้าร้อยกว่าบาท ผมไม่ค่อยอินเท่าไหร่ นะครับ ถ้าเกิดใครจะมาแบบว่านั่งโรปเวย์แล้วก็เล่นสวนสนุกด้วย แนะนำให้มาแต่เช้านะ ไม่ก็นอนค้างแถวเนี้ย นะครับ ถ้ามาเช้าเย็นกลับแบบผมอะไม่ไหวจริงๆ ตอนนี้ก็เลย ชาร์จแบตกล้องด้วย ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะ ที่พูดอยู่เนี่ย แล้วก็เดี๋ยว กินไอติมเสร็จก็คงจะกลับไปที่ท่าเรือแล้วอาจจะไปถ่ายลงถ่ายรูปหน่อย แถวๆสี่โมงก็กลับครับผม เนี่ยครับ มันเหมือนเป็นสวนสนุกอะที่ผมไม่ได้ซื้อตั๋วเพื่อมานะครับ ก็คือผมซื้อโรปเวย์อย่างเดียวเลย ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลากลับแล้วอะเนาะ ไม่มีอะไรมาก กลับก็กลับทางเดิมนะ แต่คราวนี้ผมลองติดไมค์ดีๆหน่อย เมื่อกี้เสียงมันก้องไปนิดนึง แต่จริงๆอะผมไม่ซีเรียสมากหรอก เพราะว่าคลิปนี้คิดว่าคนอาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่ ผมเก็บไว้ให้ตัวเองดูมากกว่า นะครับ ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาเที่ยวมันเป็นวิดีโอบล็อกของผมไง บล็อกอะไดอารี่ของผม นะครับ อ๋อกลับกันแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดเจอมุมอะไรสวยๆ เดี๋ยวถ่ายเพิ่มให้ดูนะครับผม โอเค ก็ สำหรับทริปนี้ก็ ถือว่า วันนี้ก็อาจจะพลาดนิดหน่อยรอรถ ผิดที่ไปหน่อยนะครับ เลยตกรถไปสองคันสองคัน แต่ก็โอเคแหละ เดี๋ยวจากนี้ไปผมก็จะ ไปถ่ายรูปเล่นสักสองสามรูป แล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับแล้ว ตรงนี้ไงที่ผมว่าน้ำมันเขียวจัดๆเลย เห็นไหม แต่ไม่รู้ทำไมพอไปถึงตรงนู้นแล้วมันไม่ค่อยเขียวก็ไม่รู้เนาะ เออ ตรงนี้สวยดี เออขณะนี้เป็นเวลาทุ่มกับอีกยี่สิบห้านาที ผมอ่ะ วันนี้เกือบซวยนะครับ ผมประมาทชะล่าใจไปหน่อย ตกรถเมล์ หมายถึงรถบัสอะ แล้วกลายเป็นว่าไอ้รถบัสที่ผมตกอะเป็นเที่ยวรองสุดท้าย ก็คือผมน่ะมาถึง สถานีรถไฟ ไทจงอะ ที่เป็นความเร็วสูงอะ คือรถบัสเที่ยวสุดท้าย นะครับ ตอนหกโมงนิดๆอ่ะ นั่นหมดแล้วนะ ของเมืองไทจงอ่ะ ก็คือ ถ้าเกิดผมตกรถอันนั้นผมต้องนั่งแท็กซี่ไม่ก็ต้องหาโรงแรมนอนอ่ะ โชคดีเที่ยวสุดท้ายมันมารับผมพอดี รอดตายไป ก็คือถ้าเกิดใครมาเที่ยวต่างประเทศก็อย่า หมิ่นเหม่เหมือนผมนะ ของผมมันใช้ชีวิตประมาทเกินไป นะครับ ยังดีนะแข้งขาผมยังดี ผมยังแบบ วิ่งได้เปลี่ยนนู่นนี่นั่นได้ โห ถ้าเกิดใครแบบไม่แข็งแรงเนี่ย ผมว่า ลำบากอ่ะ ประสบการณ์ไม่ดี แต่ว่าไม่มีโทษใครไม่ได้หรอกโทษตัวเองนะครับผม ก็ กว่าจะถึงที่พักก็คงมี สามสี่ ทุ่มอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เป็นประสบการณ์จะดีจะแย่ก็ ถือเป็นประสบการณ์ถูกไหม